สำหรับท่านที่เกิดปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะ อุปนิสัยของแพะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆผมเป็นเด็กๆผมเคยสำรวจและก็ตรวจดูว่าแพะที่มันวิ่งอยู่ตามหน้าบ้านนะครับ มันชนกันนะวันนี้มันแพ้พรุ่งนี้มันยังชนอีกมะรืนนี้มันยังชนอีกมันชนจนมันชนะเพราะฉะนั้นอุปนิสัยของคนเกิดปีแพะเรารู้แล้วว่าอุปนิสัยนั้นเหนี่ยวนำให้เขาต่อสู้จนได้รับชัยชนะจนได้ครับ แล้วมาดูดวงชะตาของคนเกิดปีมะแมหรือปีแพะในปีนี้ครับ คนเกิดปีมะแมจะได้รับความร่วมมือจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมิตรสหายเป็นอย่างดี ที่ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเลยก็จะถูกยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เป็นฉะนั้นคุณก็เริ่มมีความมั่นใจในความสามารถของตัวคุณเอง และคุณก็พร้อมที่จะร่วมมือร่วมหุ้น กิจการ ที่จะเกิดใหม่ๆชีวิตคุณจะได้สัมผัสกับคนมากมายมีทั้งหวังประโยชน์และช่วยเหลือ และคนใกล้ชิด ใกล้ตัวก็จะมีโอกาสทรยศหักหลังคุณด้วย เพราะว่าปีนี้หมูดินนะครับแพะก็เป็นดิน เข้ามาก็เยอะก็ยิ่งแย่งอาชีพ แย่งของรักจากคุณโดยไม่ใยดี และคุณก็ยังมีโอกาสได้มีเพื่อนใหม่ๆ และเลิกเพื่อนเก่าด้วยน่าจะมีสองอย่างนะครับคบคนใหม่ไล่คนเก่าออกไปก็มีครับ แต่ความมั่นใจและจริงใจในการทำงาน เชื่อมั่นในตัวเองของคุณจะนำไปสู่ความสำเร็จในที่สุดครับ ดาวมงคลที่เข้ามาในดวงชะตาในปีนี้คือดาว ไทเอียงอีกแล้วครับพระอาทิตย์ปีนี้เข้ามาหลายดวงนะครับจะมีผลต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้คุณก้าวหน้าโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ นำความสำเร็จเกิดขึ้น ดาวมงคลนี้จะนำเรื่องของอำนาจหน้าที่ที่คุณทำอยู่ ทวีคูณมีพลังมากขึ้น มีผลให้หน่วยงาน นั้นมีชื่อเสียงเพราะค้นคว้าคิดค้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ในชีวิตคุณนั้นไม่ได้ราบรื่นนักดาวร้ายแปะโห้ เสือนะเสือขาว นะและเทียงเข่าฟ้าร้องไห้ มีผลทำให้คุณถูกใส่ร้ายจนมีปัญหาต้องฟ้องร้องขึ้นศาล นะการโพสต์อะไรทักอย่างอย่างรวดเร็วจะถูกตีความเป็นอย่างอื่น แน่นอนครับให้ระวังบริวารของคุณในปีนี้ นอกจากบริวารจะเจ็บป่วยบ่อยให้คุณหนักอกหนักใจแล้ว ทำงานก็ไม่ได้ดังที่คุณสั่งและปรารถนาแถมยังมีเกิดเรื่องวุ่นวายภายในหน่วยงานมากมาย บางครั้งอาจมีการสูญเสียและพลัดพรากเกิดขึ้นครับ ฉะนั้นคนที่เกิดปีมะแมในปีนี้ควรพกพาเหรียญมงคล เจ้าพ่อกวนอูแน่ทรงม้าด้วยนะครับม้าแพะหะกันแล้ว มาช่วยปราบศัตรูหมู่มารนะฮะเพศภัยอันตรายทั้งหลายให้หมดไปโรคร้ายภัยเวรก็ไม่สามารถเข้ามากล้ำกลาย ด้านหลังของเหรียญฮะห่อครับ นะฮะหมายถึงคนเมตตากรุณามีเรื่องดีๆเข้ามา คำมงคลบวงสื่ออยู่อีหมื่นเรื่องสำเร็จสมความปรารถนาไปทั้งปีครับ การงานของคนเกิดปีมะแมในปีนี้มากมายครับ อาจถึงขั้นเกินกำลังแปลว่างานมากเกินตัว นะฮะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าใจว่างานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน คุณเองไม่สามารถทำได้ดังหวังจึงควรปลดปล่อยออกบ้าง ที่เก่าแล้วไม่มีประโยชน์ทิ้งไปก็เลิกไปเลยครับนะฮะไม่นานแล้วก็ทำให้โรคสมองเปล่าๆทั้งสมองและกำลังแถมเสียเวลาด้วย การงานปีนี้คุณจะผูกพันกับเครื่องจักรกลต่างๆเครื่องออกกำลังกายและยาเพิ่มกำลังเครื่องดื่มบำรุงกำลังอาหารการกินมากเป็นพิเศษ ฮะและการงานมีคนมาช่วยมือการร่วมทุนก็เยอะ ดังนั้นการตัดสินใจต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปและเลือกให้มันดีด้วยนะครับ การเงินสำคัญครับ การเงินของคุณปีนี้นะครับไม่ได้อยู่ที่ลาภลอย แต่อยู่กับการปฏิบัติได้ออกแรง เหงื่อแตกแล้วได้เงินนะครับออกแรงลงทุน นะดังนั้นควรคำนวณเวลาและจังหวะการลงทุนและโครงการต่างๆอะไรที่เกี่ยวกับการขนส่งนำเข้าส่งออก งานบริการต่างๆและงานเดินทางจะนำเงินทองไหลมาเทมาเข้าสู่ชะตาของคุณ การศึกษาในวิชาต่างๆการเสริมภูมิความรู้แปลกๆใหม่ๆจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เงินทองไหลเข้ามาสู่ในดวงชะตานั้นด้วยความเหนือผู้อื่นในวงการ แต่การเงินที่คุณได้มาจะต้องถูกแบ่งออกไปไม่ได้เต็มร้อยครับเพราะยังมีผู้ร่วมมาลงทุนด้วยและหุ้นด้วย ทำอะไรคนเดียวจะหาทางออกได้ยาก จึงสรุปได้ว่าเงินมาจากส่วนรวมดีกว่าครับความรักของคุณในปีนี้เหมาะกับคนเป็นโสดครับ เพราะจะมีคนเข้ามา ในสายตาคุณให้พิจารณาเข้าสู่ประตูวิวาห์อยู่หลายๆคนทีเดียวนะครับหากคุณพบคู่แข่งด้วยความเก๋าของคุณ จะเบียดคู่แข่งจนตกถนนไปเลย นะฮะอย่างไม่ค่อยยากเลยง่ายๆ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับถ้ามีการขอแต่งงานให้ตัดสินใจทันทีนะครับตกลงเลยครับเพราะอาจเป็นขบวนสุดท้ายก็ได้ครับ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วจะมีปัญหารักสามเศร้าเกิดขึ้นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกความลับที่เก็บสะสมอยู่นานถ้าไม่นำออกมาก็จะถูกคนเอามาเปิดเผยเอง น่ากลัวทีครับ สุขภาพของคุณในปีนี้จะเหน็ดเหนื่อยกับการดูแลเอาใจใส่พอสมควรครับ เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆบ่อยๆแต่ที่สำคัญอยู่ในความดูแลของคุณจะพากันเข้าออกโรงหมอเป็นว่าเล่นนะฮะจนคุณรู้สึกว่าเหนื่อยแทน นิดๆหน่อยๆก็เข้าโรงหมอแล้วครับวุ่นวายต่อการทำงานจนสุขภาพจิตย่ำแย่ ทำอะไรเกี่ยวกับกระดูกต้องระวังให้มากเพราะจุดบอบบางอยู่ตรงนี้ครับ รวมถึงกล้ามเนื้อมันเอาใจใส่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้อย่าลืมนะครับติดตามนิตยสารเสริมดวงชะตา 2562 ของคนเกิดปีมะแม เล่มเล็กๆ 49 บาท ไปหาซื้อใน 7-Eleven และศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วไป เดือนต่อเดือนดีเมื่อไหร่ ร้ายวันไหน ในนั้นบอกหมดครับโชคดีมีความสุขครับ